นายนาย นาย ทำอะไรอยู่อ่ะ
เขียนโค้ด จะเดททีก็ต้องเขียนโค้ดดิ
เขียนโค้ดนี่เหมือนบาร์โค้ดปะ
ไม่ใช่ เขียนโค้ดก็คือ การเขียนชุดคำสั่งเนี่ยเพื่อให้คอมพิวเตอร์ประมวลผลตามที่เราต้องการ
โหโคตรเนิร์ดเลยงี้จะมีแฟนเหรอ
พูดอย่างเงี้ยลองมาเดทกันดูปะล่ะ จะได้รู้ว่าเนิร์ดหรือเปล่า
เฮ้ยเก่งอ่ะเล่นยากปะ
กีตาร์เนี่ยมันก็เหมือนเรียนไอทีนี่แหละมีทั้งง่ายทั้งยากแล้วก็สนุกเลยนะ
งั้นวิชาไหนง่ายสุดอ่ะ
จริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่ง่ายหรอกนะมันก็ต้องเรียนรู้กันเท่านั้นแหละเช่นการเขียนโค้ดการทำบอร์ดวงจรไฟฟ้าเงี้ย ก็เหมือนกันเล่นกีตาร์ก็ต้องเริ่มจากคอร์ดง่ายสุดมาคอร์ดยากสุด
แล้วคอร์ดง่ายๆตอนแกเริ่มฝึกอ่ะมีอะไรบ้าง
ก็เนี่ยมีคอร์ด C นี่ แล้วก็คอร์ด G คอร์ด A minor คอร์ด F นี่แหละประมาณนี้แหละ
โหเก่งอ่ะงั้นลองวิชาที่สนุกที่สุดเลยได้ปะมีไหม
สนุกสุดเหรอ ก็น่าเขียนเว็บละมั้ง เพราะว่าเขียนเว็บเนี่ยมันก็ต้องใช้หลายภาษาใช่ปะเช่น JavaScript HTML CSS หรือว่า PHP เนี่ยเออมาดูน่าค้นหาดีนะ
อย่างเงี้ยเพลงมันๆต้องมาแล้วปะ
เพลงมันใช่ปะ ได้ มา one two three four แต่ยังมีสนุกกว่านี้นะ ไปดูปะ
โห โคตรเท่เลยอะทำไมมาเล่นสเก็ตบอร์ดได้อะคนละขั้วกับไอทีเลยนะ
จริงดิ เราว่าเล่นสเก็ตอ่ะมันก็ไม่ได้ยากนะถ้าได้ลองฝึกอ่ะก็ทำได้ก็เหมือนกับเด็กไอทีแหละทุกคนอ่ะอาจจะมองว่าเราเป็นเด็กเนิร์ดหรือว่านั่งแต่หน้าคอมหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วอ่ะมันสนุกนะเรามาเรียนได้
งั้นลองเล่า nature ของเด็กไอทีมาหน่อยดิ เราจะได้รู้จักแกมากขึ้นไง
เด็กไอทีหรอเรียนก็สุดกิจกรรมก็สุดเอาง่ายอ่ะสุดทุกเรื่องเลยโดยเฉพาะเรื่อง ความรัก อันเนี้ยที่สุดแต่ถ้าอยากรู้จักกันมากกว่านี้ ถ้าไปลองมาเรียน ก็ลองมาเข้าไปเด็กไอทีดูปะล่ะ จะได้รู้ว่าสุดหรือเปล่า
ไม่ยากนะ กีตาร์มันก็เหมือนเรียนไอทีแหละครับ เอาไงติดครับอ่ะ ผมติดครับ เนี่ยน่าจะยากสุดเลย